อ่ะสวัสดีครับนักศึกษาก็ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในเรื่องของข้อมูลเนาะนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนในกรณีที่ จำนวนนะครับนะจำนวนของข้อมูลเนี่ยมันเยอะหรือมันมากนะครับดังเช่นตารางเนี้ยนะครับนะตัวอย่างตารางเนี้ยนะครับ ข้อมูลนะครับนะดังแสดงในตาราง นะครับได้จากการชั่งน้ำหนักของทองแดงทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบชิ้น นะครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับในกรณีที่ข้อมูลเนี่ยนะครับนะมันเยอะนะครับอันนี้ก็คือตั้งหนึ่งร้อยสิบข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาค่า เอ็กซ์ เอช กับ เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับนะดังตารางเนี่ยก็คือเขาแยกออกมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ย หาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดเนี่ยได้ง่ายนะครับวิธีการดูเนี่ยนักศึกษาก็ดูอย่างนี้ครับจากทางด้านของทางด้านซ้ายมาทาง ขวา นะครับนักเรียนก็มาเปรียบเทียบนะครับว่าแถวที่หนึ่งเนี่ย นะครับค่าอันไหนคือค่าที่ต่ำสุด นะครับอย่างอันนี้เนาะก็ได้จุด สองจุดห้า สี่หกตัวนี้ ก็คือค่าที่ต่ำสุดเนาะ นะครับเราก็มาเขียนในส่วนของ เอ็กซ์ แอล สอง จุดห้า สี่ หก นะครับ ค่า high ก็คือค่าที่สูงสุดเนาะค่าสูงสุดก็คืออันนี้ สองจุดห้าหกหนึ่ง เนาะ สอง จุดห้า หก หนึ่ง นะครับทีนี้เราก็จะได้แล้วเฉพาะแถวนี้ก็คือค่าสูงสุดของแถวนี้กับค่าต่ำสุดของแถวนี้ นะครับอย่างแถวที่สองนะครับ อันนี้ค่าสูงสุดก็ได้ สองจุด ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับนักเรียน สองจุดห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ค่าต่ำสุด สองจุดห้าสามแปด สองจุดห้า สาม แปด นะครับอันนี้อาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่สองอันเนาะสองอัน นะครับก็คือทีนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวอาจารย์จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับก็คือหาเองเนาะนะครับหรืออาจารย์ผู้สอนก็จะได้อธิบายนะครับแต่อันนี้อาจารย์ก็จะบอกว่าทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดเนี่ยของตารางทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเราก็มาดูจากบนลงล่างนะครับนะก็มาดูจากบนลงล่างของ เอ็กซ์ เอช ว่าอันไหนเนี่ยมันสูงสุดจริงๆนะครับในตารางอย่างในตารางของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้แล้วนะครับ ก็คืออาจารย์หาไว้แล้วนั่นเองนะครับนะอาจารย์เฉลยให้เลยก็ได้นะครับก็ได้เท่ากับ สองจุด ห้าเจ็ดห้า สองจุดห้า เจ็ดห้า นะครับ ต่ำสุดในตารางเลยนะครับถ้าพวกเราเนี่ยหาจากซ้ายไปขวาเนี่ยของแต่ละแถวเรียบร้อยแล้วนะ จากซ้ายไปขวาแต่ละแถวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ลงมาดูนะครับนะจากบนลงล่างอันไหนค่า L เอ็กซ์ แอล ก็คือค่าต่ำสุดอาจารย์หาแล้วอาจารย์ได้ สอง จุดห้า สาม หนึ่ง นะครับ ทีนี้ นะครับทีนี้เนาะเขาบอกว่า นับจำนวนข้อมูลทั้งหมดจากตาราง n ก็คือจำนวนของข้อมูลเนาะจำนวนของข้อมูลเราก็ขึ้นมาดูว่ามันมีทั้งหมดหนึ่งร้อย สิบชิ้น n ก็เท่ากับหนึ่งร้อย สิบ นะครับ n ตัวแปรในสมการก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมด นะครับหาค่าสูงสุดไปหาต่ำสุดในตารางก็ได้ละ xh เนาะก็ สอง จุด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ เอ็กซ์ แอล นะครับนะก็ สอง จุดห้า สาม หนึ่ง นะครับ ค่าค่า r นะครับแรงหรือค่าพิสัย นะครับ r หรือค่าพิสัยค่า r เนี่ยให้เราดูจากสูตรครับเขาบอกว่าหาค่า r ได้จากค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุด หรือเอา xh กับ เอ็กซ์ แอล เนี่ยมาทำการ ลบกัน นะครับเอาตรงนี้มาลบกันอาจารย์ลบแล้วก็ได้เท่ากับ นะครับ ศูนย์ จุดศูนย์สี่สี่ ศูนย์จุดศูนย์ สี่สี่ นะครับสี่ สี่ นะครับ หาจำนวนชั้น กรุ๊ป หรือ K นะครับและความกว้างของชั้น นะครับ หา นะครับอันนี้เขาก็เป็นตารางในการเปรียบเทียบเนาะนะครับในการหาค่า K หรือหาจำนวนชั้นเนาะเขาบอกว่าข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าต่ำกว่าห้าสิบมันก็จะอยู่ที่ห้าถึงเจ็ดชั้นนะครับห้าสิบถึงหนึ่งร้อย หกถึงสิบชั้นหนึ่งร้อยถึง สองร้อยห้าสิบนะครับก็จะอยู่ที่เจ็ดถึงสิบสองชั้นนะครับแต่อันนี้นะครับนะ อาจารย์ให้เราใช้สูตรนี้เลยครับ หาค่า k k ก็คือจำนวนชั้นนั่นเองนะครับนะในตัวแปรสมการ นะครับก็ square root นะครับนะ square root n นักเรียนก็ หา k ก็ square root หนึ่งร้อยสิบเลยนะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งร้อยสิบนะครับตรงนี้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขกดได้เลยครับสักตาม เครื่องคิดเลขกดสูตรได้เลยนะครับอาจารย์ถอด root แล้วก็ได้สิบ นะครับนะได้ สิบ จุด สี่ แปด นะครับ สิบจุดสี่แปด ไม่ถึงห้าไม่ถึงห้าเนาะไม่ถึงห้าศูนย์อาจารย์ปัดลงเหลือ k เท่ากับสิบ ชั้น นะครับ ทีนี้ก็คือกว่าหาความกว้างของชั้นนะครับนะหรือค่า i นะครับ i หรือค่าพิสัย ก็ i นะครับนะ ตามสมการเลยเนาะ i นะครับสูตรของ i เนี่ยเท่ากับ r ส่วนด้วย k นะครับก็เอา เราหา R ได้แล้วเนาะ R ก็คือค่าพิสัยเนาะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ศูนย์ จุดศูนย์ สี่ สี่ นะครับทีนี้ ชั้น K เนาะ K ก็เท่ากับสิบก็เอามันไปหารด้วย สิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ จุด ศูนย์ศูนย์ สี่ สี่ นะครับอันนี้ก็คือเราก็ได้ค่าของ I แล้วนะครับนะก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็เอาเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะครับ อ่ะสวัสดีครับนักศึกษาก็ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะ ก็จากนะครับเรื่องที่เราเรียนกันเนาะนะครับนะในการชั่งน้ำหนักของทองแดงนะครับนะข้อมูลจากตาราง n เท่ากับหนึ่งร้อยสิบนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับนะ เขาให้ดูตำแหน่งทศนิยมนะครับอย่างเช่น นะครับนะเราจะแก้ปัญหาโดยให้ขอบเขตชั้นเนี่ยมีจำนวนทศนิยมที่มากกว่าทศนิยมของข้อมูลอยู่หนึ่งตำแหน่ง นะครับโดยเอาตำแหน่งของทศนิยมที่มากหนึ่งหน่วย แล้วหารด้วยสองแล้วนำค่าที่ได้นี้ลบกับ ค่าต่ำสุดของตัวเลขที่ได้เรียกว่า low limit นะครับนะเช่นนะครับสมมุติว่าถ้าข้อมูลมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของขอบเขตนะครับนะก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนะหรือได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าสองตำแหน่ง นะครับก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับถ้าสามตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับสมมุติว่า ค่าข้อมูลเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าต่ำสุดเนี่ยจะต้องไปลบทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดห้า นะครับให้ลบออก ศูนย์จุดห้า นะครับก็จะได้เท่ากับ เก้าจุดสี่ห้า โอเคเนาะก็คือลบแต่อันนี้จะลบแค่เฉพาะ ชั้นแรกนะครับนะแค่ชั้นเดียวนะครับชั้นที่เหลือจะบวกค่า i ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างนะครับนะ ตัวอย่างนะครับนะ จากตารางน้ำหนักของทองแดงนะครับค่าต่ำสุดของข้อมูลเนี่ย นะครับค่าต่ำสุดของข้อมูลนะครับมันเท่าไหร่ สอง จุด ห้า สาม หนึ่ง ถูกไหมครับนักเรียน อันนี้มีทศนิยมสามตำแหน่งเพราะฉะนั้นต้องลบกับเท่ากับเท่าไหร่ ลบ ศูนย์ จุด ศูนย์ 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 ห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เท่ากับ สองจุดห้า สามศูนย์ห้า นะครับ สอง จุดห้า สาม ศูนย์ ห้า อันนี้ก็คือขีดจำกัดล่าง นะครับ และเราจะได้ขีดจำกัดบนก็คือเอาสองนะครับ จุด ห้า สาม ศูนย์ ห้า นะครับบวกด้วยความกว้างของชั้นก็คือ i i เรามีค่าความกว้างของชั้นอยู่เท่าไหร่ครับนักเรียนจากสัปดาห์ที่ผ่านมา i มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ นะครับ i มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ นะครับ i มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับนะก็จะได้เท่ากับ สองจุดห้าสามสี่เก้า นะครับบวกกันแล้วก็จะได้ สอง จุดห้า สาม สี่ เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้ นะครับ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก นะครับก็จะได้ ขอบเขตชั้นที่ ที่ สองนะครับนะก็จะได้เท่ากับ สองนะครับนะจุดห้าสามศูนย์ห้า นะครับสอง จุดห้า สาม ศูนย์ ห้า ถึง สอง จุดห้า สาม สี่ เก้า นะครับ ถ้าเรางงเนาะเดี๋ยวเรางงอาจารย์ขอไปตรงนี้ก่อนละกันถ้ามันมาแทนในตารางตรงนี้นักเรียนจะเข้าใจละ อย่าง K ก็คือค่าจำนวนชั้นเนาะก็จะมีทั้งหมดสิบชั้นดังตารางขอบเขตชั้นที่หนึ่งนะครับขอบเขตชั้นที่หนึ่งก็คืออยู่ในแรงที่อะไหร สองจุดห้าสามศูนย์ห้า อันนี้อาจารย์ขอเขียนในตารางให้เราดูก่อน สองนะครับ จุด ห้า สาม ศูนย์ ห้า ถึง สอง จุด ห้า สาม สี่ เก้า นะครับ ตรงนี้ค่าตรงนี้เนี่ยมันจะห่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ ก็คือตรงนี้มันจะบวกค่า i ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะบวกค่า i ไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบเขตนะครับนะขอบเขตของชั้นที่ สอง นะครับขอบเขตชั้นที่สองเนี่ยตรงนี้ สองจุดห้าสามสี่เก้า เนาะให้บวกไปหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลามันต่อจากตารางเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับกัน ก็ตรงนี้นะครับนะ ขีดจำกัด บนของชั้นที่หนึ่งก็คือต่อเนื่องกันกับขีดจำกัดล่างของชั้นที่สอง นะครับก็จะได้กับ สอง จุด ห้า สาม ห้า ศูนย์ เนาะก็คือบวกจากตรงนี้มาหนึ่งแล้วก็ บวก นะครับด้วยค่าของ i ก็มีค่าเท่ากับอะไร ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สองจุด ห้าสามเก้าสี่ นะครับก็จะได้เท่ากับ สอง นะครับจุดห้า สาม เก้าสี่ก็คือต่อเนื่องกันเลยนะครับนะทีนี้เราก็มาใส่ในตารางได้ละ ต่อไปนะครับนะเราก็มาดูเนาะถ้าถ้ามันแทนในตารางเนี่ยนักศึกษาสามารถคิดได้เลยเพราะว่าแต่ความกว้างแต่ละชั้นเนี่ยก็จะบวกค่า i ไปเรื่อยๆ ก็ได้เท่ากับอะไรตรงนี้ สองจุดห้าสามสี่เก้า ตรงนี้ก็เป็น สอง จุดห้า สาม ห้า ศูนย์ เนาะ กว้างบวกค่า i เนาะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ ก็ได้เท่ากับ สองจุดห้าสามเก้าสี่ สอง จุด จุดห้า สาม เก้าสี่ นะครับทีนี้นักเรียนหาจุดกึ่งกลางชั้นนักเรียนก็จับมันเนี่ยค่าสองค่าเนี้ย นะครับมาบวกกันแล้วก็หารด้วย สอง นะครับก็จะได้เท่ากับค่าของจุดกึ่งกลางนะครับอย่างแถวแรกอาจารย์ก็หารแล้วอาจารย์ได้ สองจุดห้าสามสองเจ็ด สองจุดห้า สาม สอง เจ็ด เหมือนเดิมนะครับนะการนับความถี่เนาะนักเรียนนักเรียนก็ไปดูนะครับอันนี้คือข้อมูลของเราเนี่ยมันเยอะนะครับนักเรียนก็ไปดูจากตารางนะครับนะตาราง เอ็น หนึ่งร้อยสิบ ถ้ามาค่าไหนมันอยู่ในแรงเนี่ยนักเรียนก็ใส่หนึ่ง นะครับนะใส่หนึ่งขีดสมมติว่าหนึ่งขีดก็ความถี่ก็ต้องเป็นหนึ่งแต่ผลรวมตรงนี้นะครับนะผลรวมตรงนี้เนี่ยนักศึกษารวมแล้วนักศึกษาต้องได้ นะครับนักศึกษาต้องได้หนึ่งร้อยสิบถ้านักศึกษาได้หนึ่งร้อยเก้าหรือหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยแสดงว่านักศึกษานับข้อมูลเนี่ยผิดพลาด นะครับอันนี้อาจารย์ก็ทำไว้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะนะครับ อ่าก็เดี๋ยวพบกันในสัปดาห์หน้าเนาะตรงนี้นะครับนะตรงตัวนี้ตรงนี้นะครับนักศึกษาก็ ทำใส่ตัวแปรไปเลย นะครับนะตัวแปรตรงนี้เนาะอาจารย์ทวนให้ก็ได้ n เท่ากับหนึ่งร้อยสิบ นะครับ x h เท่ากับ สองจุดห้าเจ็ดห้า สองจุดห้า เจ็ด ห้า x l สองจุดห้าสามหนึ่ง จุด ห้าสาม หนึ่ง ค่าพิสัยเท่ากับ ศูนย์จุด สี่ ศูนย์จุดศูนย์ สี่สี่ k เท่ากับสิบชั้น i เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สี่ สี่ นะครับที่เหลือนักศึกษาก็บวกค่า i มาเรื่อยๆตรงนี้ก็จุดกึ่งกลางนักศึกษาก็จับสองอันขอบขีดจำกัดล่างกับขีดจำกัดบนมาบวกกันแล้วก็หารด้วยสองนะครับ ก็จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะ ตรงตารางแจกแจงความถี่สะสมนะครับตรงตารางแจกแจงความถี่สะสมเนาะนะครับก็ขอบเขตเนี่ยนักเรียนสามารถยกมาได้จาก อันที่อาจารย์ให้เราเนี่ยทำเพิ่มได้เลยนะครับ อันแรกเนาะอาจารย์ใส่ให้ดูก่อนก็ได้สองนะครับนะ สองจุดห้า สาม ศูนย์ ห้า ถึง สอง จุด ห้า สาม สี่ เก้า อ่ะอันนี้ก็เป็น สองจุด สองจุดห้า สาม ห้า ศูนย์ ถึง สองจุดห้าสามเก้าสี่ สองจุดห้า สาม เก้า สี่อ่ะทีนี้ มันเป็นตารางแจกแจงความถี่สะสมเนาะสมมุติว่ารอยขีดเนี่ยหรือความถี่เนี่ยเราหาได้แล้วสมมุติว่าอาจารย์หาได้ แถวนี้ห้า แถวนี้ แปด เนาะชั้นนี้หก นะครับ ความถี่สะสมก็คือห้าตัวนี้นะครับยังไม่มีนะครับนะยังไม่มีความถี่สะสมก็ชักมาเลยห้าก็คือความถี่สะสมก็คือห้า ห้าบวกแปดตรงนี้ นะครับห้าตรงนี้ก็จะได้เท่ากับสิบสามก็คือบวกไปเรื่อยๆสิบสามบวก หกก็เป็นสิบเก้า นะครับอันนี้การหาความถี่สะสมเนาะสมมุติว่าเรานับรอยขีดได้ห้า แปด หกอันนี้สมมุตินะครับเดี๋ยวเราลองไปนับดูนะครับความถี่สะสมก็ได้เท่ากับห้าบวกแปดก็เป็นสิบสามเนาะสิบสามบวกหกก็เป็นสิบเก้าก็คือจับบวกลงมาเรื่อยๆนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ความถี่สะสม นะครับเปอร์เซ็นต์ความถี่สะสมหาอย่างไรนะครับก็เอาห้านะครับนะสมมุติเนาะนะครับถ้าอาจารย์จะหาความถี่เปอร์เซ็นต์ความถี่สะสมนี้นะครับสูตรก็คือ ตามนี้เลยนักเรียน นะครับ อ่า ความถี่สะสมนะครับคูณร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยสิบอันนี้อาจารย์ต้องการหาช่องนี้เป็นความถี่สะสมอาจารย์ก็เอาห้า คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย สิบ ก็จะได้เท่ากับอันนี้อาจารย์เนาะก็ได้เท่ากับ สี่ จุด ห้า ห้า นะครับ อันนี้เป็นสิบสามเนาะเราก็เปลี่ยนจากห้าเป็น สิบสาม นะครับอ่าถ้าหาชั้นต่อไปเนาะก็สิบสาม นะครับสิบ สาม คูณหนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยสิบก็จะได้เท่ากับ สิบ เอ็ดจุด แปดสอง นะครับอันนี้นักเรียนต้องมีเครื่องคิดเลขนะครับนะจะได้สะดวกรวดเร็วในการทำส่วนจุดจุดกึ่งกลางชั้นเนี่ยนักเรียนก็ยกมาจากตาราง ที่อาจารย์เคยให้ไว้ได้เลยนะครับนะ เอ่อทีนี้นะครับ ตรงสร้างกราฟเนี่ยนะครับ กราฟเรามีทั้งหมด สิบ ชั้นนะครับ เรามีทั้งหมด สิบ ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟแท่งตรงนี้มันจะต้องมีทั้งหมด สิบ สิบ กราฟ สิบ แท่งนะครับ อย่างอาจารย์เนี่ยเราเอาจากตรงไหนมาทำเป็นกราฟ เราก็เอาจากความถี่นะครับ แล้วเอาจากความถี่มาทำเป็นกราฟ สมมุติว่าอันนี้อาจารย์หาแล้วหาไว้หมดแล้วนะครับ ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่าก็ได้เนาะอาจารย์ทำให้ดูก่อนสามแท่งก็คือตรงนี้นะครับ คือแบ่งเป็นอ่าห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าอาจารย์เขียนเลขระบุด้วยห้าสิบอ่าสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็เอาจากความถี่มาทำเป็นกราฟ อันแรกห้าเนาะห้ากราฟแล้วก็สูงจากนี่ถึงนี่ห้านะครับแปดแปดกราฟแท่งก็เลยห้ามาหน่อยหนึ่งห้าแปดนะครับแปดตัวนี้เป็นหกหกก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟเราจะต้องมีทั้งหมดกี่แท่งครับ จะต้องมีทั้งหมดสิบแท่งนะครับนะก็เดี๋ยวในรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์ผู้สอนเขาก็จะอธิบายนักศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับอาจารย์ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ